สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมังงะตอนที่ 225-226 นะครับ หลังจากที่ชนวนเหตุต้นตอการตายของดาเคนนั้น คือคนของแก๊งโรคุฮาระทันได ซึ่งตอนนี้ทำให้ทาเคโอมิ รองหัวหน้าแก๊งบรามันไม่ยอมอยู่เฉยนะครับ ที่รู้ถึงเหตุการตายของดาเคน จึงสั่งให้เบ็นเคจัดทัพเพื่อเตรียมไปถล่มแก๊งโรคุฮาระทันได แต่ทันใดนั้นเองเซาเทราโนะและลูกน้องของแก๊งโรคุฮาระทันได ก็มาถึงที่ที่พวกเขาอยู่ แค่นั้นยังไม่พอไมกี้ก็ได้มาถึงที่ที่พวกเขาอยู่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้เหมือนทั้ง3แก๊งจะได้เผชิญหน้ากันแล้ว ตอนนี้ทั้งบรามันและโรคุฮาระทันไดก็ได้ต่อสู้กันนะครับ ทางฝั่งของไมกี้ก็หยุดนิ่งเพื่อดูสถานการณ์กับโคโค่ ปล่อยให้ซันสึนำทัพคันโตมันจิไคไปต่อสู้กับ2แก๊ง ตอนนี้สงครามได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ โรคุฮาระทันได ที่มีคนของอดีตแก๊งเทนจิกุ หรือพรรคพวกในนามของ S62 นะครับ ได้เข้าไปต่อสู้ด้วย ตอนนี้ผมเห็นแค่คาคุโจ พี่น้องไฮทานิ ม็อกจิ แต่ผมไม่เห็นมาดาราเมชิออนนะครับ เขายังมาไม่ถึงหรือว่าเขามาแล้วแต่ไม่สำคัญอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ภาพก็เลยไม่ตัดไปที่มาดาราเมชิออนนะครับ ตอนนี้คาคุโจก็ได้เข้าไปต่อสู้กับ แก๊งคันโตมันจิไค จากนั้นก็ถูกซันสึฟาดไปหนึ่งทีนะครับ แต่ทันนั้นเองรันก็เข้ามาฟาดซันสึคืนไปอีกหนึ่งที ตัดมาทางของฝั่งบรามันตอนนี้นะครับ ทาเคโอมิที่ขาดความสุขุม ได้ถูกเซาโจมตีแบบง่ายๆ แต่ก็มีเบนเคมาป้องกันได้ทัน เบนเคบอกกับทาเคโอมิว่าตอนนี้นายหมดความเยือกเย็นแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเรา และก็เป็นวากะและเบนเคที่เข้าไปโจมตีเซาได้ และจัดการพวกลูกกระจอกของโรคุฮาระทันได ล้มเป็นกองในเวลาอันสั้น และเซนจูก็ได้เล่าถึงประวัติที่มาของเบนเคและวากะ ว่าเบนเคคือหัวหน้าแก๊งที่ปกครองแถบคันโตตะวันตก ชื่อแก๊งว่าแร็กนาร็อก และฉายาในตอนนั้นของเขาก็คือเรดคลิปหรือภูผาสีแดง ซึ่งแก๊งคันโตตะวันตก จะไม่ถูกกันกับแก๊งคันโตตะวันออกนะครับ ซึ่งคนที่ปกครองแก๊ง แถบคันโตตะวันออกก็คือแก๊งโคโดเรนโก หัวหน้าแก๊งก็คือวากะนั่นเอง ฉายาของเขาคือเสือดาวขาวนะครับ แต่สุดท้ายคนที่สามารถสยบทั้งสองแก๊งและรวมพวกเขาได้ก็คือซาโนะมันจิโร่พี่ชายของไมกี้นะครับ ที่เป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่ 1 และวากะและเบนเคก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่เก่งที่สุดของแก๊งแบล็กดากอนรุ่นแรกนะครับ มาถึงตอนนี้วากะและเบ็นเคก็ได้เวลาอาละวาดกับเซาแล้วนะครับ และผลจะเป็นเช่นไรต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ